โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร โควิดรอบสาม ในขณะที่การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศหลักๆของโลก เช่นในสหรัฐอเมริกาและประเทศต่างๆในยุโรป ที่ต้องเผชิญกับปัญหาอย่างรุนแรงมากในปีที่แล้ว กำลังเริ่มลดลง เพราะการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างกว้างขวาง สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกลับเลวร้ายลงอย่างมาก เนื่องจากเรากำลังประสบกับการระบาดของโรคโควิดรอบสาม ที่มีการกระจายและติดเชื้อในหมู่คนค่อนข้างกว้างขวาง เมื่อเทียบกับการระบาดรอบแรกที่เกิดจากสนามมวยและรอบสองที่เกิดจากหมู่คนงานต่างชาติ และในตลาดสดที่อยู่ในระดับต่างจังหวัด แต่ในการระบาดรอบนี้เริ่มจากสถานบันเทิงระดับหรูที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีสถานะทางสังคมสูง ที่มักจะมีการติดต่อและกับผู้คนจำนวนมาก และยังรวมถึงผู้ให้บริการเช่นนักร้องนักดนตรีที่มักจะเดินทางไปในสถานที่ต่างๆและพบกับผู้คนจำนวนมากด้วย การกระจายตัวของการติดเชื้อรอบนี้จึงมีมาก และการติดตามป้องกันคงจะยากขึ้นมาก ผู้เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับบอกว่าโควิดรอบนี้อาจจะรุนแรงกว่ารอบก่อนหน้าเป็นสิบหรือร้อยเท่า ผมเองก็รู้สึกว่าคงเป็นอย่างนั้น ว่าที่จริงในรอบสองรอบก่อนนั้น ผมไม่เคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่ติดจริงๆเลย แต่รอบนี้มี และพบว่าคนแทบทุกวงการที่ติดเชื้อมันคงใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่าเรื่องวัคซีนเราจะรอรอไปก่อน เพื่อความมั่นใจว่ามันจะไม่มีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงจริงๆ ตอนนี้ผมคิดว่าผมอยากฉีดวัคซีนแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่ ตลาดหุ้นของแต่ละประเทศนั้นเป็นเทอร์โมมิเตอร์ หรือเป็นเครื่องวัดที่ทรงประสิทธิภาพมากว่าผลงานการบริหารหรือการจัดการโดยเฉพาะในด้านของเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของประเทศนั้นทำได้ดีแค่ไหน ปรากฏการณ์โควิด สิบเก้า นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกและมีความสัมพันธ์กันใกล้ชิด แม้แต่สายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในประเทศหนึ่งก็สามารถกระจายไปยังอีกประเทศหนึ่งได้ง่าย ในช่วงแรกที่เกิดกรณีโควิด สิบเก้า นั้น เราคิดว่าเรามีความสามารถในการจัดการที่ดีมาก จนทำให้เกิดกรณีการติดเชื้อน้อยกว่าประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลาย แต่นั่นก็คงเป็นแค่ในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ แต่สำหรับผมแล้ว วิกฤตโควิด สิบเก้า นั้น แท้ที่จริงมีสองมิติ นั่นก็คือเรื่องของการติดเชื้อที่ทำลายสุขภาพของคน กับเรื่องของเศรษฐกิจที่มีการทำลายการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ซึ่งในมิติหลังนี้ก็ต้องถือว่าไทยเราจัดการไม่ดีเลย เห็นได้จากการที่เศรษฐกิจไทยติดลบไปถึงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว ซึ่งเลวร้ายที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง นอกจากนั้น ไอ เอ็ม เอฟ รวมถึงหน่วยงานของไทย ก็ยังประเมินว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยก็จะเติบโตเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ที่มีภูมิศาสตร์และภาวะเศรษฐกิจคล้ายคลึงกับไทยเมื่อปีที่แล้ว ยังเติบโตถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ และปีนี้คาดว่าจะโตไม่น้อยกว่า หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และเป็นเศรษฐกิจที่เติบโตดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งในช่วงปีโควิด ตลาดหุ้นของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีปัญหารุนแรงจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่สามารถผลิตหรือมีการฉีดวัคซีนค่อนข้างแพร่หลายมากแล้วอย่างอเมริกาหรืออังกฤษนั้น ในช่วงเร็วๆนี้ต่างก็ปรับตัวขึ้นอย่างแรง และหลายแห่งก็เป็น all time high กันแล้ว ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า คนทั้งประเทศก็จะได้รับการป้องกันจากการติดเชื้อโควิด และทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ แต่สำหรับตลาดหุ้นไทยนั้น นอกจากประเด็นเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ อานิสงส์จากการที่มีการปิดเมืองที่ทำให้แทบไม่มีนักท่องเที่ยว หรือการเดินทางเข้ามาติดต่อหรือทำธุรกิจ ได้ทำให้ตลาดหุ้นยังไม่สามารถที่จะปรับตัวขึ้นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวได้ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือการระบาดรอบสามที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจสะดุดลงอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ารัฐบาลจะเริ่มตระหนักว่ามิติทางเศรษฐกิจนั้นมีความสำคัญไม่แพ้เรื่องของสุขภาพ ดังนั้นการระบาดรอบนี้ที่รุนแรงกว่าสองครั้งแรกมาก แต่รัฐบาลก็ไม่ปิดเมืองหรือปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเท่า ผลก็คือตลาดหุ้นที่ตกลงมาประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสองวันจึงหยุดตกต่อ นักลงทุนคงจะรอดูว่าหนทางการแก้ปัญหาโควิดแบบยั่งยืน ซึ่งก็คือการฉีดวัคซีนให้ประชาชนอย่างทั่วถึงนั้นจะทำได้เมื่อไหร่ แต่เดิมดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับวัคซีน ซึ่งเป็นเรื่องระยะยาวที่เท่าที่ควร ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่ไทยมีกรณีติดเชื้อน้อย และทีมงานที่แก้ปัญหาของโควิด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุข ที่อาจจะไม่ได้มีมองมิติทางด้านเศรษฐกิจมากนัก จึงมุ่งเน้นการต่อสู้โควิด ที่เป็นเรื่องเร่งด่วนระยะสั้น ประเด็นสำคัญสำหรับทีมงานก็คือ ต้องไม่ให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือเพิ่มมาก โดยอาศัยการเว้นระยะห่าง และการป้องกันการติดเชื้อโดยการสัมผัส ส่วนวัคซีนนั้นจะก็มีการเตรียมการผลิตหรือจัดซื้อ เพียงแต่ไม่ได้เป็นปัจจัยชี้ขาดของการจัดการโควิดในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานในตอนนั้น ผลก็คือเมื่อการคิดค้นและผลิตวัคซีนของโลกประสบผลสำเร็จ เรากลับต้องรอประเทศอื่นใช้ก่อน หรือไม่ก็ไม่สามารถใช้ยี่ห้อที่ดีหรือผลิตได้สำเร็จก่อน ทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่าเราจะทำเพราะต้องการประหยัด ไม่ยอมทุ่มเงินเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อวัคซีนของโลกมาถึง เราจะได้ใช้ก่อน หรือได้ใช้เร็ว เพื่อที่จะแก้ปัญหาสุดทางสุขภาพ และเศรษฐกิจที่ถูกกระทบอย่างหนัก เราจะลืมไปว่าความล่าช้าในการแก้ปัญหามีต้นทุนแอบแฝงมหาศาล ความเสียหายทางเศรษฐกิจแต่ละวันที่เราจะต้องเผชิญกับโควิดนั้นสูงกว่าค่าวัคซีนอย่างเทียบกันไม่ได้เลย วิธีที่จะแก้ปัญหาการฉีดวัคซีนล่าช้าในขณะนี้ก็คือ การเปิดให้เอกชนนำเข้าวัคซีนมาให้บริการแก่คนที่ต้องการฉีด และพร้อมที่จะจ่ายเงินเอง ซึ่งดูเหมือนว่ารัฐบาลจะเริ่มยอมรับและสนับสนุนโดยการประกาศเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนว่าจะอนุญาตให้นำเข้ามาประมาณ สิบ ล้านโดส หรือฉีดได้ประมาณ ห้า ล้านคน คงจะต้องดูว่าจะทำได้เร็วแค่ไหน ส่วนตัวผมเองคิดว่าเป็นข่าวดี และนี่ก็ส่งผลให้หุ้นของโรงพยาบาลเอกชนในตลาดหลักทรัพย์ปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้าประมาณ ห้าถึงห หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมถึงหุ้นของโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่สุด นอกจากนั้นหุ้นบางตัวที่เคยพยายามนำเข้าวัคซีนแต่ไม่สำเร็จ เพราะถูกบล็อกโดยหน่วยงานรัฐ ก็ปรับตัวขึ้นไปกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว อีกครั้งที่ตลาดหุ้นนั้นส่งสัญญาณว่าอะไรคือสิ่งที่ดี นโยบายแบบไหนที่จะช่วยให้เศรษฐกิจและธุรกิจดีขึ้น แค่ประกาศแต่ไม่รู้ว่าในทางปฏิบัติจะเป็นแบบนั้นและเร็วแค่ไหนหุ้นก็ขึ้นไปแล้ว ผมเองก็หวังว่าวัคซีนจะมาเร็วพอ ข่าวที่บอกว่าเกณฑ์การนำเข้าจะเสร็จภายในหนึ่งเดือนนั้น ผมคิดว่านานเกินไป ผมคิดว่าของควรจะต้องมาพร้อมฉีดภายในเวลาหนึ่งเดือนน่าจะเหมาะสมกว่า โดยเฉพาะในภาวะที่ต้องเรียกว่าฉุกเฉินอย่างเวลานี้ ยิ่งไปกว่านั้น ผมเองอยากจะเห็นการเปิดเสรีไม่จำกัด จำนวนแค่ สิบ ล้านโดส จริงอยู่รัฐเองอาจจะเสียเงินจองวัคซีนไปแล้วจำนวนมาก ถ้าใช้ไม่หมดก็อาจจะเกิดความเสียหาย แต่ผมคิดว่าเวลาที่โรคหายและเศรษฐกิจเปิดเต็มที่ และสามารถรับนักท่องเที่ยวเดินทางจากต่างประเทศนั้นมีค่าเงินมากกว่าค่าวัคซีนมาก ลองคิดดู ขนาดแค่ประกาศว่าจะนำเข้าวัคซีน สิบ ล้านโดส หุ้นโรงพยาบาลก็ตอบสนองขนาดนี้แล้ว ถ้าบอกว่าภายใน สามถึงสี่ เดือนจะฉีดให้ครบ แปดสิบ ล้านโดส หุ้นทั้งตลาดซึ่งจะได้ประโยชน์มหาศาลจะวิ่งกันขนาดไหน นอกจากภาพใหญ่ของเรื่องวัคซีนแล้ว ผมเองก็คิดว่าภาพเล็ก เช่นที่เกี่ยวกับยี่ห้อก็อาจจะมีความสำคัญเช่นกัน เพราะผมเองก็เพิ่งจะเข้าใจจริงๆ หลังจากอ่านความเห็นของหมอคนหนึ่งว่า วัคซีนแต่ละยี่ห้อนั้นมีคุณสมบัติหรือคุณภาพต่างกันมาก โดยสิ่งที่วัคซีนป้องกันนั้นจะแบ่งเป็น สาม ระดับคือ หนึ่ง ป้องกันการติดเชื้อ ซึ่งปรากฏว่าวัคซีนที่ดูเหมือนป้องกันได้มีแค่ สองถึงสาม ตัวเท่านั้น และป้องกันได้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วัคซีนส่วนใหญ่ป้องกันการติดเชื้อโควิดไม่ได้เลย พูดง่ายๆ ฉีดแล้วก็ติดเชื้อได้เท่าๆกับคนที่ไม่ได้ฉีด และสามารถเป็นตัวแพร่เชื้อได้ ระดับที่สองก็คือป้องกันการเป็นโรคหรือมีอาการ นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนที่ฉีดวัคซีน แต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ป้องกันได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวที่เด่นๆใช้มากในอเมริกานั้นป้องกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ดังนั้นจึงน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุด ส่วนระดับที่สาม ซึ่งก็สำคัญมากหรืออาจจะมากที่สุดก็คือความสามารถในการป้องกันอาการรุนแรง ซึ่งอาจจะทำให้คนไข้ตายได้นั้น ปรากฏว่าวัคซีนตัวหลักๆของโลกที่ฉีดกันไปมากมายแล้วในประเทศต่างๆ สามารถป้องกันอาการรุนแรงถึงตายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่าถ้าฉีดแล้วค่อนข้างสบายใจได้ว่าถึงเป็นโรคก็คงไม่ตายแน่นอน ดังนั้นก่อนที่จะฉีดวัคซีนจึงควรปรึกษาศึกษาของประสิทธิผลเสียก่อน และที่ต้องระวังก็คือมีวัคซีนหลายตัวที่ไม่มีข้อมูลเหล่านี้ที่เป็นทางการ และเผยแพร่ในเอกสารทางการแพทย์เลย ฉีดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าป้องกันอะไรได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร